วันนี้จะมาปลูกต้นมอนสเตอร่านะครับ พอดี เห็นใน Facebook มันขึ้นโฆษณามาเป็น อันนี้เป็นเมล็ด มอนสเตอร่า เขาบอกว่าเป็น เมล็ดจากแม่ด่าง แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ซื้อค่อนข้างแพงกว่าปกตินะครับ ปกติทั่วไป เม็ดมอนสเตอร่าที่บอกว่าลุ้นด่างเนี่ย เขาจะขายกันอยู่ที่ประมาณ10เมล็ด100กว่าบาท ก็คือตกเมล็ดละ10บาทถึง15บาทไม่เกินนี้ แต่อันเนี้ย ผมยอมซื้อแพง เขาขายอยู่ที่6เมล็ด299หรือว่า6เมล็ด300นั่นแหละ ตกเมล็ดละ50บาทรวมค่าส่งแล้วก็ตก 55-60 บาทต่อเมล็ดเลยนะ เพราะว่าเขาเขียนโฆษณาไว้ว่าเป็นเมล็ดจากแม่ด่าง แต่ไม่รู้จริงไหม เดี๋ยวเรามาลองเพาะกัน สภาพกล่องที่ส่งมานี่ <laughs> แกะแล้ว เป็น6เมล็ด ราคารวมส่งอยู่ที่เท่านี้ 329 เขาก็จะมีวิธีการปลูกมาให้ เป็น มอนสเตอร่าใจแอน เขาบอกว่าให้ใช้ขุยมะพร้าวหรือว่าดินปลูก จากที่หาข้อมูลมาก็คือการเพาะเมล็ดมอนสเตอร่าเนี่ย เขาต้องการแค่ความชื้นในการที่จะทำให้เขางอกครับ เขาไม่ได้ต้องการสารอาหารอะไรเลย ต้องการแค่ความชื้น แล้วก็ได้ซื้อขุยมะพร้าวมา แล้วก็ตัวนี้ จะลองใช้แบบหนึ่งคือสเปกนัมมอส พอดีว่า ซื้อมาเลี้ยงกบ แล้วมันเหลืออยู่ เสียดายก็เลยลองเอามาใช้เพาะดูครับ ก็คือสเปกนัมมอสเนี่ย คุณสมบัติเขาคือแค่ดูดความชื้น ไม่ได้มีสารอาหารอะไรเลย ก็จะคล้ายๆขุยมะพร้าวนั่นแหละครับ แต่ก็ราคาก็จะแพงหน่อย ตอนอันนี้ก็ตกประมาณสักร้อย ประมาณ100นิดๆ ผมจำราคาไม่ได้แล้วนานละ แล้วก็ น้ำ แช่โดยใช้ เพิ่มไตรโคเดอร์มาเข้าไปเป็นยากันเชื้อรา อันนี้ก็สั่งใน Shopee นะครับ ขุยมะพร้าวเนี่ยซื้อมาเป็น แพ็ค ถุงแบบนี้เลย 10 บาท ถุงใหญ่ๆ ซื้อแถวบ้าน ตอนแรกกะว่าจะใช้พีทมอสแต่พีทมอสหมด ก็เลยไปหาขุยมะพร้าวแล้วก็ใช้ตัวน้ำยาเร่งราก ผสมไป 2 ตัวนี้กับน้ำ แล้วก็เอาสเปกนัมมอสแช่ อันนี้แช่ไว้2คืน3คืนแล้ว ส่วนอันนี้ก็แช่มา2วันแล้วครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเพิ่งใส่ไปเมื่อคืนนะ เพิ่งใส่ไปเมื่อวาน แต่ว่าน้ำแช่มาก่อนแล้ว แล้วก็เปลี่ยนน้ำไปรอบนึง แล้วก็เติม ยากันเชื้อรากับน้ำยาเร่งรากไป โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม กัน อันนี้จะ แยกมาเป็นใช้ขุยมะพร้าว 3 กระถาง แล้วก็ใช้สเปกนัมมอส 3 กระถาง เรามีทั้งหมด6เมล็ดเนาะ การใช้ขุยมะพร้าวก็คือ เอาขึ้นมาเลยครับ แล้วก็บีบให้มา แล้วก็ใส่เข้าไป ไม่ต้องกดแน่นนะครับ แค่แบบฟูๆประมาณนี้ เวลาใส่ก็โปรยๆลงไปครับ ประมาณนี้ ตอนใส่ก็โรยๆลงไปครับ ไม่ให้มันแน่น หลักๆเขาต้องการความชื้นกับอากาศ ที่เขาให้ใช้เป็น ขุยมะพร้าวเพราะว่ามันมีความฟูแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปครับ ถ้าเป็นดินมันก็จะแน่น รากเขาก็จะไม่ได้อากาศที่ดีพอ นี่เสร็จแล้วแยกออกมา ได้3กระถางนี้ ส่วนสเปกนัมมอสทำเหมือนกันครับ บีบ แต่ตอนใส่ก็ดึงๆหน่อย เพราะมันจะแน่น พวกเศษใหญ่ๆก็ดึงออกครับ พวกขุยยาวๆ เอาเฉพาะ ตัวมอสเล็กๆพอ งานได้แล้วครับ ทั้งหมด 6 กระถาง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ย เนี่ยทั้งหมด 6 เม็ด การปลูกก็คือเราเจาะรูลงไปครับ เอานิ้วกดลงไปแบบนี้แล้วก็วางเมล็ดลงไป ไม่ต้องลึกมากนะ วาง กบๆแค่นี้พอครับ ไม่ต้องกบเยอะดอ เวลาเม็ดเขางอกแล้วมันจะ ใช้เวลานานในการดันขึ้นมา กดให้เป็นรูลงไป แล้วก็วาง เวลาวางไม่ต้อง ไม่ เขาเรียกอะไร ให้วางแบบนอนๆนิดนึงก็พอ แล้วก็กบบางๆแบบนี้ คือเรากบนิดๆเพื่อให้ความชื้น เขาเยอะหน่อยครับ ถ้าเราวางอยู่ข้างบนก็ได้นะ วางเฉยๆก็ได้ แต่ว่าอันนี้จะได้ความชื้นที่เยอะกว่า หรือว่าถ้าใครไม่มีพวกเนี้ย ใช้เป็นดินก็ได้ครับ แต่ว่าก็ต้องผสมให้มันร่วนนิดนึงครับ ไม่ให้มัน เนื้อแน่นเกินไป ถ้ารากเขาเดินไม่ดีเขาจะโตช้าครับ เวลาเขางอกมาแล้ว ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้ด่างจริงไหม แต่ก็คือเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะหรอกครับ ถ้าเป็นจากแม่ด่างจริงๆอ่ะ เปอร์เซ็นต์ด่างก็จะสูงกว่าการที่ได้เมล็ดจากต้นปกติมานั่นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทุกเม็ดอยู่แล้ว ขอให้งอกก็โอเคแล้วครับ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้เราจะไม่รดน้ำเพิ่มนะครับ เพราะว่าวัสดุปลูกที่เราใช้อ่ะ เขามีความ เขาเรียกอะไร มีความชื้นสูงอยู่แล้ว ถ้าน้ำเยอะเกินไปอาจจะเน่าได้ เวลาเราปลูกไปเราสังเกตครับ ถ้าผิวหน้าเขาเริ่มแห้ง ก็ใช้ ฟอกกี้เนี่ยแหละ ฉีด ไม่ต้องไปรด ไม่ต้องเอาน้ำราดนะครับ เพราะว่าราดไปข้างล่างเขาจะชุ่มกลายเป็นน้ำเลย ใช้ฟอกกี้ฉีดที่ผิวเอา โอเค เดี๋ยว สักอาทิตย์หนึ่งเนาะ หรือว่า พอถ้าเห็นเริ่มมีการแทงยอดแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูครับ โอเคครับ